สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับคือชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยไทยนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือแก้วนาคาอบจนครพนมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์คู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือพยัคฆ์ศักดิ์สตูลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยขาวสิทธิ์เจการพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการครับฝ่ายแดงคือวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชัดพลอยสอพุนสวัสดิ์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยให้ยกสมัครวันนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์เล็กสอลุ่งศักดิ์นะครับหรือว่าไทยแลนด์หรือว่าเพชรไทยแลนด์สอลุ่งศักดิ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับหินเหล็กไฟเป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแต่ว่าไปฟิตซ้อมอยู่ที่นครราชสีมานะครับวัยสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายเลยนะครับก็มีทางด้านเสี่ยอู๊ดหมูยออุบลนะครับสรวีฤทธิชัยนะครับให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็มีแพ้คะแนนเพชรสุดใจต่อแย้มสนที่ราชดำเนินนะครับชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรแสงทองแสงทองคาแก่ที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับชกเป็นคู่ที่เจ็ดหลังถ่ายทอดสดนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเมืองลำพูนส่วนภายในยิมที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ชกเป็นคู่ที่หกหลังถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์เล็กเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงฟอร์มสดด้วยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สองลุงศักดิ์นะครับที่พระรามสองนะครับมีคุณไพรัตน์โนสนามหัวหน้าคณะคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่สามชายใหญ่วอสุขสันต์ที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์หลังจากนั้นครับย้ำแค้นชนะคะแนนชายใหญ่วอสุขสันต์ที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับได้นับแปดในยกที่สี่แล้วก็ประคองเกมเอาชนะคะแนนย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับสามไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าร้อยกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณสามสิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณเจ็ดสิบไฟฝ่ายน้ำเงินก็ชกมาเยอะกว่านะครับหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับหินเหล็กไฟอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยเล็กอยู่ที่ห้าสิบหกกิโลกรัมนะครับก็น้ำหนักปล่อยๆน่าจะใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้กระดูกมวยที่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพราะว่าช่วงหลังก็จะชกอยู่ที่เวทีมาตรฐานแล้วก็ช่วงถ่ายทอดสดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนะครับหินเหล็กไฟไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกมาชกที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับก่อนหน้านี้ชกอยู่ที่เวทีราชดำเนินศึกท่อน้ำไทยก็จริงนะครับแต่ว่าชกประมาณคู่ที่หกและคู่ที่เจ็ดหลังถ่ายทอดสดนะครับก็ถือว่าแฟนมวยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาและคุ้นฝีไม้ลายมือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่เคยชกอยู่ในช่วงถ่ายทอดสดนะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์เล็กสอลุ่งศักดิ์นะครับฟอร์มสดกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่นะครับกระดูกการชกมวยก็ชกมาเยอะกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์เล็กสอลุ่งศักดิ์ครับมาถึงคู่ที่สองนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับชื่อเก่าก็คือเดวิดมอทัศนัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าเพชรแสนเก่งหรือว่าแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยานะครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแก้วนาคานี้เป็นนักชกจากจังหวัดนครพนมวัยยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับไล่แขนปั้มตีรุนแรงนะครับศอกสวนคมนะครับกระดูกดีแต่ว่าหายจากการชกมวยไทยในรูปแบบห้ายกไปประมาณห้าเดือนเลยนะครับล่าสุดนี้เพิ่งจะกลับมาเคลื่อนไหว ในรูปแบบสามยกเอาไว้นะครับปัจจุบันนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการนะครับเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับแล้วก็มีดรธนบวรสิริคุณากรกุลนะครับให้การสนับสนุนร่วมกับนายกขวัญนะครับนายกสุพนีโพสุนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็แพ้คะแนนมังกรเพชรไซมูลสนุกเกอร์นะครับที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับวันนั้นทางด้านมังกรเพชรมาเข้าเวรแทนด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนนิธิกรน้ำดื่มมีเจ็ดเจ็ดที่ราชดำเนินนะครับชกหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับยี่สิบสี่ธันวาคมปีหกหกปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เหลือเวทีไปประมาณเจ็ดเดือนนะครับกลับมาในรอบเจ็ดเดือนนะครับมาเคลื่อนไหวไฟแรกในรูปแบบสามยกก็แพ้คะแนนเรียวยะเอวะสปอร์ตยิมที่ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนชัยก็เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัยสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับสาดแข้งขวางหน้าแทงหลักเหลี่ยมดีมาศอกคมนะครับปั้มตีแข็งแกร่งเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีมีคุณสมจิตบรรแก้วแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนโรบคอปออุดรที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยเก้าปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนตาลเดี่ยวไก่แจ้ลังสิตนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์ล่าสุดนี้แพ้คะแนนคอลัมน์พระเบกคอมแพคที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะสองฝ่ายสะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณหนึ่งร้อยไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณเจ็ดสิบไฟต์นะครับฝ่ายแดงชกมวยมาเยอะกว่านะครับอายุเยอะกว่าน่าจะชกมวยมาก่อนนะครับน้ำหนักปล่อยๆนี้เท่ากันนะครับห้าสิบสามกิโลกรัมนะครับกระดูกมวยชื่อมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชกมวยมาก่อนนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่หายจากการชกมวยไทยในรูปแบบห้ายกไปเก้าเดือนนะครับล่าสุดนี้กลับมาเคลื่อนไหวในรูปแบบสามยกไว้เมื่อสองเดือนที่ผ่านมานะครับแต่ก็ถือว่ายังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้คะแนนให้กับเรียวยะมานะครับวันนี้มาชกในรูปแบบห้ายกอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็ถือว่าบรรยากาศน่าเสือดีเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับสายคนจัดแต่ว่าดูร่างกายเป็นรองนะครับวันนี้กลับมาชกในรูปแบบห้ายกผมดูว่าการยืนระยะท้ายๆถ้าโดนบทบี้บทเบียดหนักๆไปๆจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่กระดูกมวยชื่อมวยมาที่หลังชกมวยมาที่หลังก็จริงนะครับแต่ว่าช่วงหลังมีการเคลื่อนไหวชกมวยไทยในรูปแบบห้ายกเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับดูว่าการยืนระยะท้ายๆน่าจะมั่นคงกว่านะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับร่างกายดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับหรือว่าเชษทุ่งว่าหรือว่าชอสลาวุธจิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยขาวสิทธิ์เจกันนะครับหรือว่าออุดรนะครับหรือว่า วี เค เขาใหญ่หรือว่าจอพัชริยานะครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลวัย ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรนะครับดีกรีไม่ธรรมดานะครับแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์อยู่ที่ช่องเจ็ดสีเลยนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดักสาดแข้งแรงหลักเหลี่ยมดีไล่แขนขวางหน้าฟันศอกรุนแรงฟอร์มสดนะครับแต่ก็ถือว่าหยุดไป หกถึงเจ็ด เดือนเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับแล้วก็มีเสียศักดิ์นะครับศักดาชุมเกตนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยเก้าปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนซุปเปอร์ไบค์ปอพิเคเนที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับไฟล่าสุดนะครับชกไว้ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับนัดนี้ก็ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงเรือเวทีไปประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยขาวเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัยยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาเข่าอาชีพเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาครับวงในปั้มตีแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันกระไลกาส่วนนะครับหัวใจเกินร้อยนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เจการครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีเสี่ยจงนะครับบรรจงพิมพ์สันนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็มีชนะนอกยกที่สี่นิติกรน้ำดื่มมีเจ็ดเจ็ดที่เวทีบนสยามอ้อมน้อยศึกมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนบุญชัยสอบุญมิริตที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองชกหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะสองฝ่ายสะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละร้อยไฟใกล้เคียงกันครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูหนักกว่านะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าจังหวะฝีไม้ลายมือนะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงเลยนะครับชกที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับทางด้านพยัคฆ์ฝ่ายแดงจะทำได้ดีเป็นพิเศษนะครับสถิติที่ช่องเจ็ดสีค่อนข้างจะสวยหรูเลยนะครับชกไว้ที่ช่องเจ็ดสีห้าไฟนะครับสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวอีกสี่ไฟชนะมารวดเลยนะครับถ้าชกที่ช่องเจ็ดสีนะครับจะทำได้ดีเป็นพิเศษเลยนะครับและเป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับต้นๆผมเชื่อว่าจังหวะฝีไม้ลายมือวงนอกทางด้านฝ่ายแดงทำได้ดีกว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินพลอยขาวเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับจะพลิกแซงได้ก็ต้องเป็นท้ายๆเลยนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับต้นๆเข้าก่อนนะครับมีราคาให้แต่งตัวบังทุนได้ไม่ยากนะครับเพราะผมเชื่อว่าต้นๆน่าจะชิงทำแล้วก็ออกนำไปก่อนนะครับแต่ถ้ามีราคา ท้ายๆแนะนำให้บังทุนด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงพยัคฆ์นี่ก็เหลือเวทีไปประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับถ้าโดนบทโดนบี้หนักๆมีโอกาสที่จะยุบย่นได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเชื่อว่าต้นๆนะครับจังหวะฝีมือดูว่าอาวุธวงนอกเร็วกว่าน่าจะออกนำไปก่อนเห็นตัวก่อนนะครับเข้าก่อนน่าจะมีภาษีและมีโอกาสได้ขยับขยายได้นะครับคู่นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับต้นๆนำไปก่อนไปปลายเก็บกันป้องกันตัวดีๆเก็บกันอาวุธดีๆนะครับน่าจะประคองเกมเอาชนะคะแนนทางด้านพลอยขาวสิทธิเจการนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับหรือว่าปอเพชรศิริส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฉัตรพลอยสอพูลสวัสดิ์นะครับหรือว่าพอหอมกลิ่นนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่วัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับเปิดเกมนะครับเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งฟอร์มสดด้วยนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานคีรีที่จังหวัดกระบี่นะครับมีกำนันเจเรพวงนุ่นนะครับเป็นคนดูแลนะครับใกล้วันชกก็จะมาทำหนักที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group นะครับอยู่ในความดูแลของเซเรียมบุญธรรมเรืองยะวีสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็มีชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมันกาเมนนะครับที่ศึกมวยไทยเก็บเพชร เอส เค เอส ชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่สามทูมอโรเกียรติทรงฤทธิ์นะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ชกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนชายโทนวอุรชาที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์สามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฉัตรพลอยเป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครวัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือนะครับตีนหน้าแรงนะครับดักสาดแข้งต่อยหมัดนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับเก๋ากระดูกดีด้วยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีคุณท็อปแสงมรกตนะครับประกาศสิทธิ์อ่ำอนันต์นะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนปานเทพวีเคเขาใหญ่ที่มวยดีวิถีไทยชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์หลังจากนั้นนะครับเสมอฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับที่ราชดำเนินนะครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสามรสชาติเลยแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูดีกว่านะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละร้อยไฟใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงประมาณหกสิบกิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงิน ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้ากิโลกรัมนะครับก็ทางด้านฝ่ายแดงจะดูหนักกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับฝีมือครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับสาดแข้งต่อยหมัดขวาคอปั้มตีแทงรุนแรงนะครับแต่ถ้าพูดถึงจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับเก๋ากระดูกดีก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับคู่นี้ต้นๆถ้าเทียบกันที่วงนอกนี่ผมเชื่อว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฉัตรพลอยนะครับน่าจะดูวงนอกน่าจะทำได้ดีกว่าอาวุธดูเร็วหลักเหลี่ยมดีเก่ากระดูกดีต้นๆผมเชื่อว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะชิงทำแล้วก็ออกนำไปก่อนนะครับทางด้านฝ่ายแดงวุฒิกรจะแซงก็ต้องเป็นปลายๆนะครับเพราะว่าเข่าในดูว่า ทางด้านฝ่ายแดงวุฒิกรน่าจะทำได้ดีกว่านะครับเรียกได้ว่าทางด้านฝ่ายแดงกระดูกมวยมาทีหลังแต่ว่าอาวุธครบเครื่องหลากหลายกว่ามีทั้งนอกมีทั้งในนะครับต้นๆผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับจังหวะฝีมือวงนอก ทำได้ดีกว่านะครับต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับชิงทำแล้วก็ออกนำไปก่อนไปปลายก็ป้องกันตัวเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้ดีๆไม่ปะทะวงในมากนะครับผมดูว่าถ้าปะทะวงในน่าจะเสียเปรียบทางด้านฝ่ายแดงนะครับถ้าไม่ปะทะวงในมากๆนะครับป้องกันตัวดีๆนะครับวันนี้น่าจะประคองเกมเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างวุฒิกรสนามทานคีรีนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์ครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยแลนด์เล็กสอลุ่งศักดิ์นะครับฟอร์มสดได้ใหญ่กระดูกดีสถิติการชกมวยชกมาเยอะกว่าด้วยครับคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับกระดูกมวยอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่ามีการชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่าคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์คู่ที่สามนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับร่างกายเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมฝีไม้ลายมือต้นๆทำได้ดีกว่านะครับและถ้าชกที่ช่องเจ็ดสีน่าจะทำได้ดีเป็นพิเศษด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์ต้นๆจังหวะฝีไม้ลายมือดูดีกว่านะครับต้นๆนำไปก่อนนะครับไปปลายน่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวได้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์ครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ